ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมาย คนไกลไกลหลั่งไหลกันเดินทางมา ชมความงามกับธรรมชาติงามตา พืชพันธุ์พันยา สมบูรณ์กว่าใคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับคุณผู้ชมนะครับในช่วงอยู่ดีวิถีใต้ครับ
อยู่ดีวิธีตายครับ
วันนี้นะครับเราสองคนมาที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับมาที่บ้านท่าปากแหว่งจังหวัดพังงานั่นเองครับ
ครับผม แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยที่เรามาอยู่นะครับพี่นัทเขาเรียกว่าบ้านถาใหญ่นะ
บ้านถาใหญ่
ครับย่อยอ่ะ
โอ้
เออ
ครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวหมอแกนเราจะมาเจาะลึกนะครับพอเราตะลอนมาแล้วมาถึงนี้แล้วนะครับเราจะมาสัมผัสถึงวิธีการใช้ชีวิตการกินหรือว่าจะเป็นอาชีพนะครับว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง
ครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาพี่นัทเนี่ยไปเดินชมให้มันทั่วหมู่บ้านไปเลยพร้อมครับเดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันด้วย
ลงเรือห้ารักใช่ไหมครับ
หารักที่ไหนล่ะครับหาห้อยหาปูหาปลา
โอ้ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมตะลอนไปที่ไหนต้องติดตามกันแล้วล่ะครับ
ครับ ไปกันเลยไหม
ไป
ไป
ครับ แต่ว่าก่อนจะไปไหนมาไหนครับคุณผู้ชมครับเราก็ต้องมีไกด์กิตติมศักดิ์ใช่ไหม
ครับ ใครอะพี่นัท
ให้รายงานตัวเลยครับ
ครับ
ครับผม
ผม นิคมผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่เอ็ดและก็เป็นหัวหน้าหมอแกนในบ้านถาใหญ่เชี่ยวชาญในทางทะเลจะพาน้องทางส่งให้ปลอดภัยพาทางทะเลนี้
ครับ อ๋อ
ไปดูสารเส้นมั่งไปดูระยศมั่งออกไปแล้วจะเห็นหมด
อ๋อออกไปข้างนอกเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะครับ
ครับจะเห็นหมดทางสารเส้นและทางระยศ
ครับ
กว้างภูเก็ตได้เห็นกันหมด เราความปลอดภัยด้วยแบบเกิดว่ามีอยู่มีลมขึ้นมาเดี๋ยวจะวิ่งเข้าโป่งกลาง
วันนี้ปลอดภัยแน่ๆเลยปลอดภัยแน่ข้าวโป่งกลางเลยครับโอเคเราลงเรือกันเลยดีกว่าครับ
ปลอดภัยแน่โป่งกลาง
ครับไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
คิดถึงภาคใต้บ้างไหม หาดทรายท้องเลกว้างไกล ต้นพลาวโตลมเอ็นไหวน้องไปอยู่ในหัวใจพี่ห้อยหา กราบองค์พระธาตุนครขอพรให้รักคืนมา วอนลมโอบล้อมการดาพาข้ามขอบฟ้าหวนมาคืนรัง เสียงเพลงรักทะเลใต้กูร้องก้องไปไม่มีรู้จางมาจับปลาจับมีดกรีดยางมาเติมความหวังปักใต้บ้านเรา
นี่เรามาทำไรกันนะพี่นัทนี่
นี่ไงนี่ไง
อะไรอ่ะนะ
นี่ไง นี่คืออะไรครับเนี่ยครับ
ย่องปูใส่ปู
นี่ดึงมันได้เลยไหมครับ
ดึงได้ดึงได้เลยดึงได้เลยเดี๋ยวปูจะลุด
ย่องปูหรือว่าใส่ปู
โอ้
โอ้
ปูดำ
ปูดำขยำปูนา
ปูดำครับคุณผู้ชมครับ
ปูดำเลยนี่ปูดำตอนน้ำแห้ง
นี่มาวางตั้งแต่ตอนไหนอะครับเนี่ย ตอนน้ำแห้ง
กับตอนน้ำแห้ง
ปูดำนี่ชายเยื่อได้อะครับ
นี่ใช้เหยื่อปลาที่ใส่ในถุงนี่
นี่ป่าได้อะครับเนี่ย
นะดูปลาอะไรก็ได้
โอ้ยนั่นมันมีลูกด้วย
เป็นปลากล้วยนี่ปูหินที่มันเก็บอยู่ในปูหินอ๋อนี่ปูหินปูหินปูหินไก่
เอาจริงเหรอครับ อันนี้ปูดำนี่
โอ้ย
ทางนี้ออก
ไม่ออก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 
มันออกไม่ได้
มันคาทางรูไหนอะครับทางรู
มันนิ่งได้
เนี่ยในรูนี้
พี่นัทเอานิ้วไส้เข้าไปเลย
<laughs> นี่เวลาเปิดตรงไหนอะครับนี่
เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้
เดี๋ยวลองเปิดเลยก็ได้ครับ
อุ้ยมันทนนะ
มันส้น หยิบนิ้วขอกิ้ว
ขอกิ้ว
นี่บางทีมันข้าไปทีกี่ตัวได้ครับ
ที่ซ่องตัวก็มี
ข้าไปสองตัวก็มี
สามตัวก็มีเนี่ย
สามตัวก็มี
ซึ่งเราจับมันเผือจับมันออกมา
โอ
จับเว้ลาจับ
ได้ จับปูจับยังไง
ยับลังก่อน
อ๋อต้องดันล่างมันไว้ก่อนนะอย่าให้มัน
ดันล่างไว้ก่อน
เหมือนจับโจรนะนะ
เมื่อน จับตัว คือจับปูนี่
นี่เขามารับซื้อไหมอะครับปูเนี่ย
เขามารับซื้อ เขามารับซื้อ
เขามาค่ายโลเท่าไรอะครับหรือว่าแล้วแต่ขนาดปูมัน
เรียกแต่ขนาดปู
ถ้าว่าขนาดนี้ตัวเท่าโลเท่าไรได้ครับ
ตอนนี้ขนาดนี้ตอนนี้ตาต่อเมียแบบนี้ก็โลประมาณ200
โล200
ไม่ใช่โลสิบขีดนะ
ถ้าว่า
ไม่ใช่โล10 ขีด
ถ้าว่าตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้อะครับ
ก็ถึง210 270สูงสุด
โอ
ก็ได้อ้ยู่เนาะ
ก็ราคาแพงใช้ได้เลยนะครับ
แต่ว่าจะได้สักโลนึงมันก็ประมาณกี่ตัวได้โลนะ
ตัวนึงก็ได้โลประมาณ6ตัว7ตัว
อ๋อ 6-7 ตัวก็ไม่เยอะนะพี่นัทนะ
แต่มันแล้วแต่ว่าตัวใหญ่ตัวหนุ่ยนะ
ซึ่งมันอยู่น้ำหนักอยู่มันจะเป็นช่วงมันเคยหรือไม่เคย
นี่ยู่มัดเลยนะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
เยอะมากเลย
นี่ช่วงนี้นี่ปูนี่ตอนนี้ไม่แน่นเท่าไร
เมีย
นี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ตัวเมียตัวเมียครับ
จับได้ไหมครับ
นัดจะจับนะจับ
จับได้จับไปแข้งนะจับมันจับ
ไปเข่งนะทำไปนะ
โอ้ยนั่นมัน
โจรนะ
นะ
ซัดเอานะ
เซ็ต
นั่น
เอาลิ้นก็ได้นิ้วก็ได้ไปใส่ในกำตรงนี้
เอาลิ้นไส้เข้าได้ไหมครับนี่
ลิ้นนะลิ้นนะเจ็บนะ
ลิ้นไส้เข้าได้ไหม ครับปูดำ
นี่ตัวเมีย
นี่ตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมียตัวเมีย
โอเค ปิ้งตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเราได้มาอยู่กับเจ้าของหมู่บ้านนี้เลย
ครับผมหมู่บ้านท่าปากแหว่งครับ
หมู่บ้านท่าปากแหว่ง
ครับผม
เอารายงานตัวก่อนครับเชิญให้ครับ
ครับผมอมรคงวุฒิครับเป็นผู้ช่วยหมู่ที่ 11ท่าปากแหว่งนี่แหละครับ
ครับ
ครับผมนี่ก็อาศัยอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ตรงนี้เป็นที่เขาเรียกว่าท่าปากแหว่ง
ครับผมนี่คือ
อ๋อ
ที่ท่าปากแหว่งจริงๆคือจะอยู่ตรงนี้ครับ
นี่คือท่าปากแหว่งจริงๆนะ
ครับผมนี่คือตรงนี้เลยคือที่ท่าปากแหว่ง
แต่ไม่ใช่ปากแหว่งอ่ะ
มันอยู่บริเวณมันอยู่บริเวณรอยต่อระหว่าง
มัน
อืม
ภูเก็ต เลยกับพังงาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมเป็น
อ๋อเป็นช่วงรอย
เป็นช่วงเชื่อมรอยต่อระหว่างภูเก็ตกับพังงาเลย
อ๋อ นี่เป็นหมู่บ้านที่ว่าติดทะเลเลยนะครับ
ครับผม
เข้ามาจอดเรือกันตรงนี้ใช่ไหม
นี่คือที่ทำมาหากินของหมู่11ของบ้านท่าปากแหว่งจริงๆเลยตรงนี้นะ
นี่คือตัวจริงเลยนะ
คือเป็นตัวจริงเลยตรงนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านนี้ดีกว่า
ครับผมก็ผมได้เตรียมอาหารตอนมือเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับที่บ้านที่มาทุกคน ก็เห็นศาลาเลยครับเนี่ย
ตรงนั้นไหม ตรงนี้ใช่ไหมที่เห็นเก้าอี้
ครับเทียบเรือครับ
มัน
แดงๆเนี่ยนะ
เห็นเก้าอี้แดงๆนี่นะครับ
แหลมตรงนี้แหละ
โอ้มาถึงทีเลยนะ
ใช่เลยครับ จอดเรือก็ขึ้นได้เลยครับ
โอเคนั้นเราไปกันดี
โอเคครับ
ครับครับครับ
กว่าครับ
ไปกันทำไมตรงนี้เขาเรียกว่าท่าปากแหว่ง
มัน มีบรรพบุรุษเขาเรียกกันแบบนี้เลยซึ่งก็จริงๆของมันนั่นคือมันจะมีคลอง
ครับ
มันจะเพียวมันจะเดียวจะมีก็เรียกคลองปากแว้ง
อ๋อของปากแว้ง
ซึ่งมีชาวบ้านมาอยู่ตรงนี้ก็เลยตั้งว่าเป็นบ้านท่าปากแหว่ง
อ๋อ
ตั้งแต่นานมาแล้วตั้งแต่
นี่ก็คือที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปของ
ชื่อทับ
หมู่ 11ท่าปากแหว่งครับ
ท่าปากแหว่งครับผม
จริงๆมันจะมาจากคลองที่ว่ามันแว้ง
ที่มันเว่งเว่งเว่ง
อ๋อของที่
มัน
เข้ามา
แว้งเข้ามา
มันแว้งใช่ไหมพี่นัท
ก็เลยว่าท่าปากแหว่งนั่นเอง
ครับผม
โอ้โอเคครับวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่าที่นี่ที่ปากแว้งมันความเป็นมายังไงครับ แบบนี้ไหมครับห้อยเข้ม
ครับครับเนี่ยจะอยู่ตามรักของกลางมันจะอยู่ตามรักของกลางเนี่ย พอน้ำขึ้นมันก็จะน้ำขึ้นสูงมันก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบนบนต้นบังคาพอน้ำลงผลมันก็ลงมาตามนะ
ไปตามระดับน้ำใช่ไหมครับ
ไปตามระดับน้ำมันจะไล่ลงมาตาม ระดับน้ำ
เนี่ยครับอันนี้ห้อยเข็ม
คราวนี้กินได้ยังอะครับ
ตัวนี้ตัวนั้นนี่ขนาดเล็กตัวนี้ขนาดกลางขนาดกลางอย่างขนาดกลางนั่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เก็บขนาดนี้
นี่ยังอนุบาลอยู่นะ อ๋อ นี่ขนาดกลางอะครับ
ขนาดใหญ่มันก็ประมาณนี้นะประมาณหัวไม่ได้ เนี่ยตอนจะกินก็ทับตรงนี้
ครับแม่
ก็จะตีปากนี้ออกนิดนึง
ตีปากออกนิดนึง
ครับแล้วถึงก็ตัวนี้มันจะหลอมันเม็ดในข้างในไอ้ปิด
อ๋อ ถึงมันจะมีแบบเป็นวงกลมอยู่สักนิดนึง
ครับมันจะมีนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ตีตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็ไปเก่งพอจะกินก็ยิบตัวนี้
ครับ ขึ้นมา
ออกมามันก็ลุดออกมาหมดเลย
อ๋อก็ง่ายนะครับไม่ยาก
ครับ
นู่ไปไหนแล้ว อ่าห้อยเออ
ซึ่งไอ้นี่อีกห้อยนึงที่ว่าชาวบ้านนะกัน
ครับ
คือบางคนก็เป็นอาชีพเลย คือห้อยติ๊บแต่นี่มัน
ห้อยติด
ห้อยเขาเรียกห้อยติ๊บ มันตัวเล็ก
ห้อยติ๊บ ลักษณะเนื้อข้างในนี่มันจะเป็นคล้ายๆห้อยนางรมไหม
ใช่ครับนั่นนะใช่เลย
มันก็ลกห้อยนางรมไหมครับนี่
ครับผมแต่ว่าห้อยนางรมมันอีกแบบนึงมันจะออกมาเป็นตัวแต่นี่มันก็เป็นตัวเหมือนกันแต่นี่มันจะติดรากของกลางต้นไม้มันจะอยู่ตามปลาของกลางนี่
อ๋อ
ต้นมันตาปกติก็เอาไปกินก็ไปทำไปเกะนี่ก็จะตัวใหญ่ๆตัวประมาณนี้กันคล้ายๆเท้าห้อยนางรม
ซึ่งเวลาเขาออกเนี่ยออกยังไงครับ
เนี่ยก็แกะเอาปลายมีดแหลมมันแกะตัวนี้ออกมา
แตะออกเลยใช่ไหม
เซะออกมามันจะเป็นเนื้อข้างในเลย
ถ้าแบบนี้แตะได้ไหมอ่ะ
เป็นเนื้อแต่ไม่ได้เอามีดมา
เนี่ยได้
อ๋อไม่ได้
เซะได้นี่ก็มีเลยไหม
ก็คือว่านี่ก็กินได้
ได้ครับ คือก็จะทำจิ้มน้ำพริกนั่นมาก็จิ้มซอส
นี่ห้อยได้ครับเนี่ย นนตรงนนก็ยังมีอ่ะ
มี เนี่ยเป็นป๊อป
ครับเนี่ยตรงนี้มีเป็นพวงเลยอะครับ
ครับ ทีเนี่ยช่วงสมัครก็จะเอาที่เอาเข้าไปกินก็จะไปพ่วงแบบนี้ ที่เขาไปได้คือก็จะตัดตรงนี้ออกไปให้ออกไปเลย
ซึ่งไปแตะข้างบนเหรอครับ
โอ้อันนี้เยอะเลยอะ
ครับซึ่งเขาจะไปเซะออกแบบเป็นตามันก็จะเป็นตาเห็นไหม
อืม
เป็นตัวเป็นตัวก็จะเอาแกะเอาเป็นตัวเป็นตัวหมดเลยเนี่ย สมมติมันนี่ไล่ตัวนี่ก็แกะตรงนี้แกะตรงนี้ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่ก็มีตัวนึง คือคอแบบนี้คือบ่วงแบบนี้มันจะมีไล่ตัว
ก็คือต้องไปทำข้างบน
วางไว้ทางข้างบน
มันจะติดอยู่ที่รากไม้จะติดอยู่ที่
ตาม ที่มีค้อนไม้
ขอนไม้รากไม้
คืออะไรก็ที
อะไรที่เกาะได้นะ
่เกาะได้มันก็จะเกาะมีอยู่ตลอดเลย
เกาะมันเลย
อ๋อ
มันจะมีแบบนี้ตลอดเลยแต่ว่าบางชนิดว่าที่ส่วนมากถ้าให้มันตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
ครับ
คือมันจะปลาเลน จะมีปลาใจเลนมากๆคือมันจะตัวใหญ่มันจะอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ห้อยนี้ถ้าเอาไปเลี้ยงเองได้ไหมครับ
เลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงแบบว่าพาไปเลี้ยงให้มันใหญ่มันก็เป็นห้อยนางรมอยู่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่
มันแปรพันธุ์ไม่ได้
มันแม่พันธุ์ไม่ได้มันเลี้ยงไม่ได้ถ้าว่า
คือมันไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ไม่ได้อะ
มันถ้ามันจะห้อยนี้คือเป็นของมันเองเลยมันไม่ว่าห้อยนางรม
อ๋อ
อ๋อ
ห้อยนางรมมันจะมีเชื้ออะไรของมันจะไม่ติดออกมาทำให้
มันสามารถเพาะได้
แต่นี่มันคือถ้าว่าน้ำ เข้มจัดหรือวัน
อยู่ไม่ได้
น้ำมันก็อยู่ไม่ได้
อืมมันต้องแบบว่าธรรมชาติของมันจริงๆอ่ะไปฟื้นอะไรไปเลี้ยงตะภาพมันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไปพื้นอะไรของมันไม่ได้มันไม่ได้
อ๋อ
บ้านนี้
ได้ได้
ต่อไปที่
ได้ได้เดินไปแก้กันอย่างนี้ พิมพ์ค่าเจ็บมากๆเลยครับคุณผู้ชม ถึงตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรอะครับตรงเนี้ย
นี่ห
หมู
มูดักปลา
หมูดักปลา
ชาว
ครับ
ชาวประมงเขาเรียกว่า
ปลามงเขาเรียกว่าโป๊ะ
โป๊ะ
ปลามง
ถึงอันนี้เขาจะเอา
ภาษาบ้าน
อ้วนดักเอาไว้
เอาอ้วนเอาตาข่ายดักตึงทำเป็นลิน
ทำเป็นห้องเป็นห้อง
ทำเป็นห้องนุ่มมันมี3ห้อง ห้องนี้ปลาเข้าไปถึงกา ไปห้องนู้นเป็นปลาครึ่งกับช่วงหัวสุดนู้น เป็นที่ปลาครึ่ง
อืมถึงเขามาเอาช่วงเวลาไหนอะครับ
ช่วงน้ำแห้ง เขามาช่วงเวลาน้ำแห้ง
อ๋อน้ำแห้งก็มาเดินจับกันเลย
ครับ
ถึงข้างในนั้นก็ไม่ต้องใช้เหยื่อใช้ได้อันนี้เลยใช่ไหมครับ
มาเดินจับ ไม่ต้อง
เต็มใจเข้าไปอยู่เอง
ไม่มีเยอะ เต็มใจเข้าไปเที่ยว
เข้าไปยุพอเข้าไปแล้วก็ออกมาไม่ได้เลยเหรอครับ
ออกมาไม่ได้
อ๋อ
คือทำประตูเราว่าท่านต้องทำให้เป็นแบบนี้
เหมือนกับดักกันนะครับ
ทำแบบ มันกับดัก
ข้าวแหลวออกไม่ได้
ถ้ามันคาวไปแล้วออกมาไม่ได้
เข้าแล้วออกไม่ได้มันมีลิ้นเยอะมันกับเนี่ยมันก็ย่องปูนี่
ข้าวแหลวก็ออกไม่ได้เหมือนกับหย่องปูเนี่ยครับ
เนี่ย
อืม
จะอยู่ใต้นี่มั่งเข้ามาบนนี่มั่งแต่หาช่องประตูไม่มี
ก็เป็นภูมิปัญญาที่สุดยอดเลยนะครับ
มันจะสู้ภูมิปัญญาชาวบ้านครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
ทำไมแบบเนี้ย
ซึ่งไม้ที่ปักเนี่ยแหละ
อันนี้ไม้แป้ง
ไม้แป้งต้องทำไม่ต้องใช้แต่ไม้เนี่ย
คือว่ามันทนทาน
ไม่อื่นได้ไหมครับ
ไม้อื่นก็ได้มันอยู่ไม่ได้นาน4 เดือนไม้เมื่อไม้กงกลางเลยไม่น่าจะตัดเพราะว่าเป็นสิ่งอนุรักษ์ด้วย
ครับ
ใช่ใช่
ซึ่งก็เลยไปตัดไม้แป้ง
อ๋อใช้เอาไม้แป้งมาเอา
อืมแล้วนี่ห้าได้เห็นแน่กับไม้เนี่ย
ต้องไปตัดตามโพลเขาเรียกว่าโพลล่ะ
โฟ
ตามโพลล่ะ ต้องไปหาตามโพล
ยอดคลอง
ยอดคลอง
เนาะยอดคลองนะครับ
ครับ ซึ่งความทนทานมันจะอยู่ได้เป็นปี
อื
ก็คือมันอยู่ในน้ำถ้าเกิดใช้ไม้อื่นนี่มันก็จะผุง่ายแต่ถ้าไม้นี้อยู่ได้เป็นปี
มันคือมันจะมีเพลียงอีกตัวแล้วที่กัดไม้
เพียง
ที่ตัวยาวๆใช่ไหมพี่
ตัวเล็กๆเพลียงกัดไม้ตัวเล็กตัวเล็กๆมันคล้ายๆกับเป็นมด
ครับ
อ๋อ
มันจะกัดโคนหักมด โคนไม้
ซึ่งก็ต้องมาเปลี่ยนไหม
มาเปลี่ยนไม้4 เดือน 4 เดือนต้องเปลี่ยนเนี่ย มันเสียเวลา
แต่ใช้นี้อยู่ได้เป็นปีนะ
อันนี้อยู่ได้เป็นปี
นี่ก็เป็นของชาวบ้านในบริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ของชาวบ้าน ที่ชาวบ้านผมบ้านโคเรสก็
อ๋อ นี่ก็ต้องรอเวลาน้ำแห้งก็เดินมาตักได้เลยใช่ไหมครับ
ให้กัน เดินมาเอาปลา
แต่ถ้าน้ำไม่แห้งก็มาซิด
ไม่ต้องมาเอา
ต้องดำลงไปเอานะ
ต้องดำลงไปเอาใช่ไหมครับ
ดำ
มีวิธีดำ
ถ้าบางทีมันก็ทำลึกก้อนประมาณน้ำนี้ก็ดำ
ฮะ
ก็ต้องดำลงไปตัก
ดำลงไปเอา
ครับ
ก็ใช้ตะวิ่งดำไปจับจับเลยมันนู่นนะ
ใช้สวิงดำลงไป
นี่ผมลงไปดำได้ไหมได้
เอาลงไปตักลงไปเลย
ได้
จัดเลย
<laughs> ได้
โอเคนั้นเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ครับ
โอเคครับ
ชีวิตว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตว่า อาบแดดให้จนผิวกลายเป็นสีแทนชีวิตว่าเอา ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป โอ้โอ้โอ้ Better ba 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 do day. Oh oh oh. Ooh.
อากาศมันร้อนดีนะจ๊ะเหงื่อไหลใครย้อยไม่ดีหรอกนะไปเที่ยวกันไหมล่ะถ้าไม่มีภาระกระโดดลงน้ำตูมน้ำตูมไปพีพีกระบี่ภูเก็ตหรือจะไปฟูมูลจะพาไปเที่ยวกันให้เข็ด rock climbing ที่อ่าวพระนางสกูบ้าไดวิ่งกันเลือกเอากันสักทางใครเข้ามาอีกนิดทุนน้อยไม่ค่อยมีชะอำก็พอได้หัวหินก็พอ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือไปที่ ใต้สะพานเลยใช่ไหมครับ
ปลายสะพานสารสิน
ใต้สะพานท่าลาสิ้นครับ
แล้วก็จะเลยเป็นหนังตกเบ็ดสักแป๊บนึง
ครับผม
พอได้ดูวิว
ไปดู วิวทิวทัศน์
ทิวทัศน์ ของบรรยากาศแถวนี้
โอเค
ครับ ไปดูกันเลยว่าจะสวยงามแค่ไหน
มาครับมาครับ เนี่ย
ครับพี่นัท
น้องนายขับรถผ่านไปผ่านมาระหว่างสะพานเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดภูเก็ตกับพังงาเนี่ย
ครับผม
น้องนายเคยได้เห็นสะพานมุมนี้ไหมเนี่ย
โอ้ไม่เคยเห็นเลยครับ
นั่นไง
มุมนี้นี่ถือว่าเราโชคดีมากๆนะ
โชคดีที่เราได้มาเห็นมุมเนี่ยของสะพานสารสินนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
สารสิ้นครับ น้อยคนนะครับที่จะได้เห็น
ไล่ท่านคิดว่าคงจะแอปิชาเราแน่เลยเนาะ
อืมใช่
เป็นตำนานเล่าขานผ่านมาโนมนาน บอกลูกหลานรุ่นหลังฟังให้ดี เรื่องความรักความโศกโสภาโสภี จบลงที่ความโศกเศร้า ของชายหนุ่มหญิงสาวรักกันมาหลายปี เป็นความรักคงที่และมั่นคง น้องเป็นครูพี่เป็นเพียงคนขับรถจนจน จะขยันอดทน เพื่อเธอนะ เหนื่อยเพียงไหนทนเฝ้าทำเพื่อเธอ
ได้ไหม เฮ้ยอย่าถ่ายเรานะ ไม่ได้นะพ่อรู้จริงๆบอกแล้วนะ
ไปเลยก็ได้
มันเลย ดูนี่นะครับ
โอเคไปเลยครับ
รักมองไปไปใจเดียว
ตอนนี้ส่งพิธีกรไปอีกลำนึง
เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองเลยนะมองไปนะครับมองเลยแล้ว
แข่งต่อกันว่าใครจะได้ปลาเยอะมากกว่ากัน
มองมันจะไม่พื้นมาตัวมันปาด
อุ้ยนั่นกินเร็วนะ กินเร็วพี่นั้น นั่นเริ่มงอเลยมั้ย
เอาดิดิ ติดไม่ติด
ก้าวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
ติดแต่ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ตัวมันกี่ไป
ไม่ไปแล้วด้านติดมันไม่ไปแล้ว
ติดไปแล้ว
ติดมาแล้ว
ได้แล้ว
ครับ ยังไม่ทันใช่ไหม โอ้ยไปกินเลยไว้ก็เราหรือว่า
ใส่ไปทางคลิปมันเลย
จากเงือกมันจากเงือก
เงือกมันเลย
เจ็บใช่ไหม กาวมันคม ได้เครื่องบินกันนั้น
ว้าว
เกี่ยวนี่ก็เกี่ยวปลาตัวโน้ไหม เกี่ยวปลาตัวไหนเรียกไหม
ตัวเดิมไหมเอา <laughs> ใช่ไหมครับ
ครับ
จับได้เหรอ
มันจะมากินอะไรตัวนี้นะครับ
จับได้ครับ มัน
มันกินใบไม้นี่ไหม
กินทรายกินทรายกินทรายธรรมดาอาหาร
กินไส้
อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังอะ
อันนี้กินได้ไหมครับ
นี่ตัวอย่างตัวเล็กเลยเนี่ยตัวใหญ่กว่านี้เลยนี่เป็นปลิงที่กินได้
นี่เหรอ
จับได้ไหมครับนี่
ได้ครับไม่ใส่ครับ
จับกับทุ่งมาพี่นั่น
จับเลยจับด้วยมือเลยไม่ใส่มันไม่กัดมันไม่ได้มันแข็ง
เฮ้ย
อ่า
นี่คือปลิงทะเลโอ้ยปีดน้ำด้วย
เฮ้ย
เลยตัวใหญ่
กินได้ใช่ไหมครับเอาไปทำเปือกินนะครับ
กินได้ครับ เนี่ยที่กิโลต้องเป็นพันนะครับ
โอ้นี่เหรอ
เหรอ
ถ้าเขาทำออกมาแล้วทำแบบแห้งนะเขาจะไปเอาออกผ้าเอาทรายออก
ครับ เอาไส้ออก
ครับพอทรายออกเสร็จถึงก็จะไปย่าง
ยาง
แห้งย่างแห้งนะ
อ๋อยางแห้งถึง
ครับ โลกิโลละพันกว่าหรือ2,000 กว่าผมก็ไม่แน่ใจครับปีนี้คนที่เขาห้ามากเลย
เนี่ยนะ
แต่ส่วนมากที่เอาไปทำนี่ก็คือเอาไปยำใช่ไหมครับ
ถ้าชาวบ้านเอาไปกินธรรมดาคือยำ
เอาไปยำ
ตั้งแบบนี้คือ
ข่ายมันข่ายนะ
ซึ่งเราทำผือก่อนยำอะครับ
ไม่พอ ผ้าออก
ผ้าออกเอาไล่ออกอะ
ผ้าออกแล้วก็ ผ้าเนี่ยผ้าทรายมันนี่ผ้าฝุ่นมันเอาทรายออกเสร็จก็ทู่กับหิน
เอาทรายออกมัน คูกับหิน
ทู่กับหินเริ่มมีดคูดอันนี้ออกหมดเลยมันจะแววหมดเลยมันจะออกข้าวหมดเลยนี่พอคูดมันจะออกข้าวหมดเลย
เพื่อให้ไอ้ซากนี่มันออก อ๋อ
แล้วถึงก็ไปฟาดเป็นชิ้นเล็กๆๆๆถึงก็แช่น้ำส้ม
ถึงก็ยำ แช่น้ำส้มเผือ
ใช่ชูเพื่อให้มัน
ดับข้าวอ่ะ
ดับข้าวแล้วให้มันนวลด้วย
เดี๋ยวไอ้นี่ถ้าบีบถึงมันออกเหรอ
มันน้ำออกเดี๋ยวแต่เดียวขี้มันจะออกทางนี้ฮะ
ขี้ออกด้วย ดังๆก็ได้พี่นะ
แมว
เฮ้ยมันมีอะไรออกมา
ฮะ
นั่นแหละข้ามันจากตีนตรงนั้นเนี่ย
อ๋อมันจากตีนตรงนั้นที่ว่าเป็นรอยใช่ไหมครับ
ครับ ครับพอต้มปั๊บถึงก็มันจะพอก็ต้มถึงตีนนี่
อ๋อไอ้ที่แข้งๆกันเหรอ
มันจะออกมาถึงก็จับตรงนั้นดึงออกมาเลยเวลาก็ต้ม
เฮ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันตอนนี้มันนวลนะครับ
ตอนนี้มันหลุดข้าวออกได้ตอนนี้
อ๋อ
มันติดกับเนื้อตัวของมันน่ะ
อ๋อ
ตัวนึง
นี่จะมีตาอยู่ข้างในด้วยจะเห็นตาแวว
ครับ นั่นก็คือมันตามันจะมีตามันก็คลานก็ไปตามตานั้นมันจะล้อตาออกแล้วมันจะพอมีค่าคลานไปแบบนั้น
อ๋อมันจะคานไปนะครับ
มันจะผ่าเปลือกไปได้
อ๋อถ้าไม่มีตรงนี้ก็
มันไปไม่ได้มันจะมีเข่งไก่
ไปไม่ได้
ไก่อะไรมันเหมือนแบบไม้พายเขาเรียกไม้พายอะ
ไม่พายของมันนะ
งูอะไรครับเนาะ
โอ้ตัวนี้สีแดงอะครับ
มันมีหลายสีแบบนี้หลายชนิด
อ๋อไอ้เมื่อนตัวที่เราหยอกมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ว่า
แต่ตัวนี้มันสีแดง
ตัวนี้สีแดง
มันมีหลายสีหลายชนิด
ตัวมันไปยอมมาไหมตัวนี้
บางทีสีชมพูก็มี
นะ
ครับ ทางเส้นทางไอ้เส้นนี้เส้นจะเป็นสีชมพูก็มี
แสดงว่ามันกำลังมีความรัก
ครับนั่นแหละ
เดี๋ยวไปให้พี่เขาดู นี่ครับคุณผู้ชมครับ ปลาดาว
อ๋อเมื่อกี้ก็ป่าดาวเลยพี่นัทกันนั้น
ที่มันมีอยู่สีนึงอะ
สายนี่มันข้างล่างมันนี่ไงนี่ข้างล่างมันเราเห็นข้างล่างมันเมื่อกี้มันเป็นสีแดงๆแต่ว่ามันมีสีเดียว
ข้างล่างแบบนี้
มันคงไอตัวนู้นสงสัยคงหลังตามห้าอีกสีหนึ่งที่ให้ไปมั้ง
เอาไปกึ่งอ๋ออันนี้มันกรอบแหละ
เออนี่มันกรอบแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ วันนี้เราสองคนนะครับผมกับพี่นัทก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปชมพระอาทิตย์ตกกันก่อนละกัน ครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมไปลุยกันที่ไหนต้องรอติดตามชมกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ในทะเลกุ้งหอยปูปลามากมาย คนใกล้ไกลหลั่งไหล